ไปต่อกันที่บรรยากาศการเลือกตั้งกันหน่อยนะครับ ถ้าไปดูสนามการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากที่อยู่ในอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงก็ถือว่าเป็นสนามเลือกตั้งอีกแห่งหนึ่งที่คาดว่าจะมีการแข่งขันที่เข้มข้นนะครับ เพราะว่าที่นี่ครับเป็นแหล่งสัมปทานรังนกนะครับ แต่ว่าจะเข้มข้นขนาดไหนไปติดตามกับคุณสนธยาแก้วขำรายงานสดจากอบต.เกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงเชิญครับ
อบต.เกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงมีงบประมาณในการบริหารจัดการในแต่ละปีกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท ส่วนหนึ่งเป็นเงินจากอากรสัมปทานรังนกปีละกว่า สามสิบ ล้านบาท ทำให้การแข่งขันทางการเมืองเพื่อเข้าสู่การเมืองท้องถิ่นของอบต.เกาะหมากมีความเข้มข้นทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งครับ ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.เกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงทยอยเข้ายื่นใบสมัครรับการเลือกตั้งกับกกต.ของอบต.เกาะหมากซึ่งได้จัดเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการรับสมัครไว้อย่างรัดกุมโดยเฉพาะการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ปลัดอบต.เกาะหมากระบุว่าในแต่ละปีจะมีงบประมาณของอบต.มากถึง เจ็ดสิบห้า ล้านบาททำให้ในพื้นที่มีการตื่นตัวทางการเมืองค่อนข้างสูงซึ่งคาดว่าในครั้งนี้จะมีผู้สมัครนายกอบต.มากถึง สาม ทีมจึงต้องมีการรณรงค์ให้ทั้งประชาชนและผู้สมัครปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
เกาะหมากเนี่ยนะครับก็มีงบประมาณในการ บริหารจัดการ ตำบลอยู่ประมาณปีละเจ็ดสิบห้าล้านบาทเท่าที่ตั้งเอาไว้ในข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ขอ งบประมาณสนับสนุนนะครับไป ไปยังทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเป็นเงินหนุนเฉพาะกิจนะครับอย่างเช่นปีที่แล้วเราก็ได้มา สองสามโครงการนะครับก็ซ่อมแซมถนนบ้างในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงแหล่งน้ำบ้างนะครับก็
บ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ตำบลเกาะหมากเกือบทุกหลังจะมีเครื่องมือประมงไว้สำหรับจับสัตว์น้ำเนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ของตำบลเกาะหมากมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน ส่วนประชาชนคาดหวังว่าผู้บริหารที่ได้รับการเลือกตั้งจะให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนายกระดับการศึกษาของเยาวชนเพราะเชื่อว่าการศึกษาที่ดีจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนในระยะยาว
ทำประมงมั่งตั้งแต่หมู่ห้านี่คือมันจะมีทรายกรวดลางกับมันเป็นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งของของของหมู่บ้าน ถ้าว่าเป็นพีนะคือความรู้สึกของของชาวบ้านคนนึงคืออยากให้ พัฒนาเรื่องการศึกษา เพราะว่าเด็ก มันกับเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถ้าเขามีการศึกษาเขามีอะไรเผื่อไปเขาจะได้ไม่ไปยุ่งกับยาเสพติด
งบประมาณของอบต.เกาะหมากในแต่ละปีที่มีมากถึง เจ็ดสิบห้า ล้านบาท ส่วนหนึ่งมาจากส่วนแบ่งจากอากรสัมปทานรังนกเฉลี่ยปีละประมาณ สามสิบ ล้านบาทอบต.เกาะหมากยังมีบทบาทเป็นอย่างมากในการสัมปทานรังนก เนื่องจากมีสัดส่วนของคณะกรรมการการประมูลรังนก ซึ่งเป็นตัวแทนจากอบต.เกาะหมากมากถึง สาม ที่นั่ง การเลือกตั้งอบต.เกาะหมากจึงเป็นที่จับตามองมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเกิดเหตุการณ์เข้าไปขโมยรังนกบริเวณเกาะสี่เกาะห้าในช่วงว่างเว้นสัมปทาน จนนำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วถึงหกคน
เนี่ยมันจะวางแนวคิ้วเดิมอยู่นะ เนี่ย
สำหรับจังหวัดพัทลุงมีการเลือกตั้งอบต.พร้อมกันในครั้งนี้ถึง ยี่สิบสี่ แห่ง ส่วนการรับสมัครอบต.ในช่วงเช้าที่ผ่านมาของอบต.เกาะหมากยังมีผู้มาสมัครรับเลือกตั้งไม่มากนัก เนื่องจากคาดว่าอาจจะมีการมารับสมัครรับเลือกตั้งในวันถัดไปโดยเฉพาะข้อมูลจากกกต.เกาะหมากระบุว่ามีผู้สมัครมารับใบสมัครไปกรอกข้อมูลแล้วเป็นจำนวนมากก่อนหน้านี้ครับ
คุณสนธยานะครับ